ทางด้านกองทัพภาคที่ 1 ได้ทำการชี้แจงถึงปมที่ไม่โจมตีคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์เน้นเรื่องของการปกป้องอธิปไตยแบบรอบด้านนะคะเป็นไปตามกฎประทะ Rule of Engagement โดยได้มีการคำนึงถึงชีวิตพลเรือนไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ชายแดน เพจของกองทัพทันกระแสได้เผยแพร่ข้อความชี้แจงหลังจากที่สื่อออนไลน์กัมพูชาได้เผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนโดยยืนยันว่าพื้นที่ที่มีการล้อมรั้วเป็นดินแดนไทยอย่างชัดเจนทั้งนี้กองทัพภาคที่ 1 ย้ำชัดนะคะว่ากองทัพไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในพื้นที่ชายแดนและไม่มีการใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ตามที่มีการกล่าวอ้างกองทัพยืนยันนะคะว่ากรณีการล้อมรั้วลวดหนามที่ชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วอยู่ในเขตแดนประเทศไทยชัดเจนตามแผนที่มาตรฐานที่ผ่านมา 40 กว่าปีชาวกัมพูชาหลบหนีภัยสงครามภายในประเทศของเขาเข้ามาตั้งหมู่บ้านชุมชนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแต่ว่าประเทศไทยก็ยึดหลักมนุษยธรรมช่วยเหลือเมตตาอนุโลมให้ที่พักพิงชั่วคราวไม่ได้หมายความว่าจะให้เข้ามายึดพื้นที่ในเขตแดนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะคะการล้อมรั้วลวดหนามของไทยในพื้นที่ดังกล่าวจึงอยู่ในเขตประเทศไทยชัดเจนตามแผนที่มาตรฐานไม่ใช่อยู่ในเขตของกัมพูชาตามที่มีการกล่าวอ้างและสร้างข่าวปลอมก่อนหน้านี้ค่ะได้มีการตั้งข้อสงสัยบนโลกออนไลน์ว่าเหตุใดกองทัพไทยไม่ใช้กำลังโจมตีเป้าหมายทางเศรษฐกิจในฝั่งปอยเปตเช่นบ่อนคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์พร้อมทั้งอ้างว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันโดยทางกองทัพก็ยืนยันว่าการกำหนดเป้าหมายปฏิบัติการดำเนินการตามสายการบังคับบัญชาโดยมีพื้นที่หลักอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 และพื้นที่รองของกองทัพภาคที่ 1 รวมถึงกองกำลังจันทบุรีตราดของกองทัพเรือ สำหรับกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งก็รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสระแก้วได้วางแผนรอบคอบเนื่องจากพื้นที่มีประชาชนอยู่อาศัยหนาแน่นทั้งสองฝั่งประเทศจึงมุ่งเป้าเฉพาะสิ่งปลูกสร้างทางทหารที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยเท่านั้นโดยเป็นไปตามกฎการประทะและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศการดำเนินการดังกล่าวสะท้อนถึงความชอบธรรมของฝ่ายไทยในการปกป้องอธิปไตยและคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญกองทัพยังเน้นแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและรอบด้านไม่ใช่การใช้กำลังเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงการจัดการปัญหาชุมชนกับกัมพูชาที่เข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ชายแดนโดยมีการเสนอแนวทางต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรนานาชาติเพื่อผลักดันการแก้ไขปัญหาแบบองค์รวมไม่เปิดช่องให้ถูกบิดเบือนบนเวทีระหว่างประเทศทั้งนี้การปิดเปิดจุดผ่านแดนก็เป็นไปตามคำสั่งของรัฐบาลซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบโดยตรง ขณะที่นายจิรายุห่วงทรัพย์คณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลเตรียมนำสื่อมวลชนระดับโลกลงพื้นที่กองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์ในสัปดาห์หน้าในจุดที่ไทยเคยถูกกัมพูชาใช้อาวุธหลักโจมตีทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนและพื้นที่พลเรือนพร้อมกันนี้ก็จะพาเยี่ยมชมพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า TMAC ได้เก็บกู้กับระเบิดที่ตรวจพบก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการทำลายวัตถุระเบิดที่ตกค้างซึ่งสะท้อนถึงการลุกล้ำอธิปไตยของไทยในอีกประเด็นนะคะทางด้านนายจิรายุยังกล่าวถึงกรณีที่สำนักข่าวกัมพูชานำเสนอคลิปไลฟ์สดของนายไมเคิลอันฟาโลชาวอเมริกันที่อ้างตนว่าเป็นสื่อมวลชนประจำทำเนียบขาวที่มีการเผยแพร่ข้อมูลโจมตีประเทศไทยด้วยถ้อยคำรุนแรงว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งนี้นายจิรายุระบุว่าที่ผ่านมาได้เชิญบุคคลดังกล่าวให้มาดูข้อเท็จจริงในฝั่งไทยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นักข่าวประจำทำเนียบขาวตามที่อ้างอีกทั้งยังแอบอ้างถึงประธานาธิบดีสหรัฐก็สร้างความเข้าใจผิดไปทั่วโลกโดยนายจิรายุย้ำว่าการบิดเบือนเช่นนี้ไม่เป็นประโยชน์ต่อการสื่อสารข้อเท็จจริงและประกาศว่าขอจบข่าวพร้อมไม่อนุญาตให้บุคคลดังกล่าวเข้ามาในแผ่นดินไทยอีกต่อไป